เสียดายมากครับ กัดไม่โดน เดี๋ยวผมก็ใช้บัตโดครับ ตีชโดครับ เป็นแนวใหม่เดี๋ยวอีกสักพักก็ไปตีปลาสุบนะครับอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามตุ้ยวิชชิ่งเลยนะครับฝากเนื้อฝากตัวไว้นะครับ ก็ไม่ค่อย ทำคลิปครับนานๆที่จะมาทำคลิปครับ ลมแรงครับลมแรงแต่เช้าเลย นะครับตามอากาศแต่ไม่โดนนะครับนะ เรียบร้อยครับนะชะโด ครับชะโดครับบัตโดครับ สองแต้มนะครับ นี่ครับ บัตโดครับสองแต้มนะครับนะครับ สองแต้มพอนะ